ก็สำหรับ EP นี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับลงไปใน dungeon ไปเอาชิปของเจ้า raptor นะครับมาชุบแล้วก็ผสมพันธุ์อิว อิว <laughs> อิวเอ๊ะกูว่าแล้ว อุ้ย420อุ้ยยังไม่ทันเห็นเพศเลย อุ้ยเพศอะไรวะ เพศอะไรวะเนี่ย แบบนี้เลย โอเคเราใส่เนื้อเข้าไปนะครับแล้วก็รอ33มาดูกันพี่การจะเอามากกว่า800เอ้ยนี่เลย849ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับน้องๆไปกันเลย ลุย ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในหมวดรูปหมีระดับบูตอนก็สำหรับ EP นี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับลงไปใน dungeon ไปเอาชิปของเจ้า raptor นะครับมาชุบแล้วก็ผสมพันธุ์ <laughs> คือพี่นะเนี่ยไม่มี raptor ที่มันโหดๆเลยนะครับดังนั้นพี่การก็อยากได้มากนะ raptor ในถ้ำใน dungeon นี้นะครับก็เป็น raptor แสงซะด้วยพี่การก็เลยคิดว่าแหม มันต้องจัดซะแล้วครับน้องๆเพราะว่า raptor แสงน่ะ damage มันสูงพี่การเลยจะพาน้องๆนะครับเข้าไปเอาวิธีการเข้าไปเอาของพี่การนะครับพี่การก็จะซื้อเป็นกุญแจนะ ใช่เลยน้องๆฟังไม่ผิดครับราคา85 Amber นี้นะครับพี่การจะลงทุน85 Amber นะครับในการซื้อกุญแจนะครับ85 Amber นะครับเราก็จะได้กุญแจมาทั้งหมด5ดอกนะครับซึ่งพี่การจะใช้แค่ดอกเดียวนะฮะโอเคอีก4ดอกพี่การก็จะเอาเก็บไว้ในตัวนกของพี่การเนาะแล้วก็สิ่งที่พี่การเอาไปก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีอะไรสำคัญมากมายเนาะยาเยอะพี่การก็ไม่ได้เอามานะฮะบอกเลยว่าไปแบบนี้แหละน้องๆคือไปแบบธรรมดาเลยเอากุญแจมาดอกเดียวนะครับก็ปลดล็อกเลยฮะ ก็หลังจากที่เราปลดล็อกมานะครับมันจะอยู่ที่ dungeon นี้เลยนะครับ dungeon เจ้า raptor นี้นะครั้งแรกก็จะเป็นการเข้าฟรีนะ ถ่ายรูปไปเป็นหลักฐานก่อน โอเคหวังว่าพี่การจะเข้าไปได้อย่างปลอดภัยนะ <laughs> คือพี่การไม่เคยลงนะบอกก่อนนะเพราะปกติพี่การมันก็ไม่ชอบลง dungeon นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสนุกสำหรับพี่ <laughs> ดังนั้นนะฮะบอกเลยว่าการลงมาในครั้งนี้ก็อาจจะอีลุงตุงนังหน่อยนะครับน้องเอาละรู้สึกว่าห้อง raptor ก็จะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับวิ่งวิ่งไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายวิ่งยาวๆไปเลยนะฮะ อยู่ไหนวะ นี่อยู่นี่โอเคอุ๊ย เอาละห้องหน้าเราเลยนะครับนี่นะหลังประตูนี้เลยนะครับเพราะประตูนี้ต้องใช้กุญแจนะฮะน้องผ่านประตูนี้ไปนะครับเราก็จะเจอกับเจ้า raptor นะฮะน้องๆโอเค โอ้โหกินแบบอ้าวเฮ้ย โอ้โหพี่ว่าพี่จะตายตรงนี้ก่อนนะดิ <laughs> ขอ save ก่อนน้องๆโอ้โห คือแบบน้องถ้าจะทำอะไรเสี่ยงๆแนะนำให้ save ก่อนนะแต่อย่าไป save ทับอันเดิมนะพี่จะ save ไปช่อง2ที่เป็นช่องว่างเปล่าของพี่การเนาะเผื่อแบบกระโดดไม่ผ่านจะได้รีได้ไงโอ้โห ว้าวุ่นเลยทีเดียว <laughs> ต้องมากระโดดผ่านช่องคือเป็นอะไรที่พี่การไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไอการกระโดดแบบนี้ มันจะบั๊กตอนไหนวะเนี่ย มันจะบั๊กไหมเนี่ย เอาไงดีวะ <laughs> เอาไงดีวะ มันจะมีช่วงที่แบบ ว้าวุ่นเลยอะ เอาไงดีวะน้องๆ อิ่วกระโดดจิ้วอิ่ว อิ่ว อิ่ว อิ่วไม่หายสักทีวะเอา งง งง อิ่ว อิ่ว <laughs> อิ่วมาไม่ได้ ว้าวุ่นเลย โอเค เอ้าอีกแล้ว เฮ้ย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 กูตุยแม่ มันจะผ่านมาว่าไกลขนาดเนี้ย กูตุยแกโอ้ เฮ้ยกูจะไม่ผ่านใช่ไหมเนี่ย กู เออ เฮ้ย เฮ้ยมันบั๊ก <laughs> ในที่สุดมึงก็บั๊กนะไอ้ถนนบ้า ขอเก็บรูปมันไว้หน่อยดิ ถนนแห่งความหวัง <laughs> ถ่ายไว้เป็นความภาคภูมิใจหน่อย นี่ ถนนแห่งความหวัง <laughs> โอเคครับน้องๆหลังจากที่เข้ามานะครับก็ให้น้องๆนะครับทำการ save ไปตรงนี้ก่อนพี่ save ครับ ขอ save ไว้ในช่อง2นะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะมาชุบตรงนี้นะฮะ ฟับ นี่ชุบเลยอันนี้นะครับพี่จำได้เนาะ โอเค เดี๋ยวพี่การก็จะยิงล็อกไปเลยนะครับ นี่เพศเมีย อุ้ยเพศผู้ อุ้ยชิบหายไอ้ raptor ไอ้ตีมันดิกิฟฟิน กูตุย ทำไม raptor ไม่กัดวะกูถามจริง โอ้ยจะมึงไม่ตีมันวะไอ้เจ้ากิฟฟินมึงรออะไรของมึงวะมันตะคุบกัดกูแล้วเนี่ยโอ้ชีวิต <laughs> โอ้ยน้องเอ้ยชีวิตพิการทำไมมัน อ้าย มานี่ดิไอ้กิฟฟิน มึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิกิฟฟิน เอ้าแล้วไปเดินให้เขากัดเอ้า เอ้า เอาแล้วมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยกิฟฟินมึงก็บินมาหากูดิ แล้วมึงจะเดินทำไมวะแล้วมึงไม่บินเล่าไอ้โง่ โอ้มึงโง่จังวะกิฟฟิน เอา โอ้อย่างโง่เลยไอ้กิฟฟิน มึงนี่โง่นะ คือแบบ คือมันโง่นะไอ้กิฟฟินตัวเนี้ยพี่บอกเลยไอ้โง่ จะปล่อยให้มันกัดตายเลยมึงไม่บินวะ ขอเคลียร์กับไอ้กิฟฟินก่อนทำไมไม่บินวะกูถามหน่อยฮะมึงปล่อยให้มันกัดมึงบ้าปะเนี่ยทำไมไม่บินวะ ฮะกูถามมึงหน่อยดิมึงเป็นโรคอะไรมึงเอ๊ะกิฟฟินมึงบ้าปะเนี่ย เอามึง เอา ปล่อยให้มึงตายเลยไหมเนี่ยไอ้โง่ มึงโง่เนี่ยวะมึงไม่บินวะ ฮะถามหน่อยเรียกมึงทำไมไม่บินวะถามหน่อยฮะ ถามหน่อยทำไมไม่บินวะกูเรียกมึงอะฮะเรียกมึงอะเรียกมึงอะมึงเห็นไหมฮะ ไอ้นี่ เอา เดี๋ยวพี่ว่าไอ้แรปเตอร์ตัวนั้นมันจะตุยนะเอาไม่มีเตียงอีก โอ้ชีวิตกูโคตรลำบากเลยว่ะ เตียงก็ไม่มีเอ้า <laughs> โอ้ย ท่านผู้ชมคือแบบ เบิดคำสีว่าวฮะน้องๆคือแบบ อ่ะ ครับเตียงมาอ่ะ สองอันไปเลยฮะน้องๆแล้วก็ ซื้อตัว ซื้อยามากินก่อนมองไม่เห็นละมืด บางทีพี่ก็ไม่เข้าใจกับตัวพิการเองนะครับว่ามัน ทำไมพี่การถึงต้องเจอเรื่องลำบากขนาดนี้นะฮะบอกเลยว่า จับแรปเตอร์นี่มันลำบากขนาดนี้เลยฮะ อย่าบอกแต่มึงหายไปอีกอ๋อยังไม่หายโอเคยังอยู่โอเค เอาละแล้วก็นอนฮะน้องๆเฮ้ยว้าวุ่นเลย แรปเตอร์ตัวเดียวคือแบบ <laughs> โอเคฮะน้องๆศพพี่อยู่ไหนวะโอเคอยู่นั่นนะฮะเราก็กระโดดลงไปที่ก้อนหินก้อนนี้นะครับแล้วก็ เอ้ามันไปยืนกัดอะไรวะเนี่ย เอ้า กัดอะไรวะ เฮ้ยน้องๆมันกัดอะไรวะ กัดแท่นชุบพี่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอารับแล้วโอเคตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับน้องๆก็ค่าหิวเหลือ0นะครับ นี่เสร็จแล้วโอเค อะไรเนี่ยอะไร <laughs> โอเคครับก็ตัวนี้นะครับเราก็จะจับเลยนะแต่ก่อนจับเดี๋ยวพี่การขอ นี่เนี่ยมันไส้ <laughs> โอเคฮะข้อหามันไส้แล้วก็เอายาคูณ10พี่การคืนมาโอเคไอชิปเป่ง เนื้อน่องอยู่ไหน มีตัวอะไรสามารถ drop เฮ้ยนั่นไงเนื้อน่อง นั่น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 เนื้อน่องของพี่การ โอเค เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ย โดนดิ มา เนื้อน่องของฉัน โอเคพี่จะเอาเนื้อน่องจากไอ้หมอนี่แหละครับน้องๆ เฮ้ยเลเวลน้อยด้วย โอเคแจ๋ว ได้มา4อันนะครับน้องๆน่าจะพอนะครับ คือตัวนี้นะครับพี่จะไม่รี status นะครับอุ้ยใส่ skin ก่อนจะไม่รอ นี่ใส่ skin ก่อนจะไม่รอโอเค เอาละใส่ยาคูณ10เลยนะครับ status พี่ไม่รีนะครับเพราะว่าพี่ว่ามันน่าจะโหด โอเคครับแล้วก็ใส่เนื้อน่องลงไปเลยจึ๊บ อุ้ยดอกเดียวรู้เหลืองเอาเนื้อน่องคืนมันด้วยถ้างั้น <laughs> เอาละมาดู status ก่อน status นะครับอยู่ที่724นะครับน้องๆโอเคก็ถือว่าดีมากๆเลยน้องๆดีในระดับหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวพี่จะเรียกมันขึ้นไปเลยนะฮะ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการหาตัวเมียนะครับบอกเลยว่าตัวเมียก็ อาจจะหายากหน่อยนะครับน้องๆเพราะว่าไอชิปที่พี่คิดว่ามันเป็นตัวเมียมันเป็นตัวผู้ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยรีหานะครับน้องๆก็พาเจ้าตัวนี้นะครับกลับไปเก็บบ้านก่อน โอเคเดี๋ยวพาไปส่งบ้านแป๊บ มันไส้นะพี่ไม่ขี่ด้วยไอ้กิฟฟินนะพี่งอนมัน โอเคเดี๋ยวพี่ ขอเนื้อน่องจากตัวนี้ก่อน พี่งอนไอ้กิฟฟินแล้วพี่ไม่ขี่มันด้วยบอกเลยน้องๆไม่ขี่มันด้วยกิฟฟินไม่ใช้มันด้วยงอน <laughs> งอน เปรียบว่างอน โอเคงอนยาวด้วยพี่บอกเลยงอนนานโอเคครับเดี๋ยวพี่จะให้ raptor ของพี่นะครับอยู่ตรงนี้เลย โอเคแกอยู่ตรงนี้นะ โอ้ตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับน้องๆบัก เอาละเราก็จะวิ่งไปเลยนะฮะ ไปหยิบอุปกรณ์ของพี่การมาก่อน นี่ อันนี้นะครับพี่การจะไปกินเนาะเพื่อฆ่าตัวตุยนะครับแล้วก็จะนอนหลับแล้วก็จับมันอีกหนึ่งรอบนะครับก็เดี๋ยวรอบนี้นะครับพี่การก็จะไปกับเจ้านี่อาเจนแทนนะ ไปน้องอาเจนลูกพ่อ โอเค น้องอาเจนลูกรักของพี่การนะฮะ มานอนกันเลย ไม่ขี่มึงนะไอ้กิฟฟิน ไม่สนใจมึงด้วยไม่ต้องมามองงอน <laughs> งอนเว้ยไอ้นี่ บ้าบอคอแตก เอาละนี่ฆ่าตัวตุยก่อนนะครับไม่งั้นเรานอนไม่ได้นะ หลังจากที่ฆ่าตัวตุยนะครับพี่การก็จะกดเกิดอีกหนึ่งครั้งนะครับน้องๆ กดเกิดมาเลยชูเวฟ เอาละ หลังจากเกิดมานะครับเราก็จำเป็นจะต้อง save ก่อนนะครับเพราะว่ารอบนี้นะครับเราจะต้อง รีนะครับหาเพศเมียเนาะก็อาจจะลำบากมากมายเลยนะครับเพราะว่าเพศเมียนะพี่ก็ไม่รู้นะครับว่าชิปอันไหนแน่เดี๋ยวเราก็จะมารีหากันเลยนะครับท่านผู้ชม ไปบินไปชุบกัน ชเวฟเมื่อกี้ตัวผู้ใช่ไหมรอบนี้ก็ต้องให้เป็นตัวเมียเฮ้ยแล้วอันไหนคือเพศเมียวะ เฮ้ยนี่ตัวสุดท้ายแล้วปะเนี่ย นี่ไงโอ้โหกว่าจะเจอเพศเมียไอชิปเพงโอเคครับน้องๆเจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอตัวสุดท้ายเลย ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว กดนอนฮะ โอเคหลังจากที่เรานอนก็เหมือนเดิมฮะลงไปที่ก้อนหินนะครับแล้วเราก็จะจับมัน อยู่ไหนเวอร์อยู่ไหนเวอร์ เอ้ย มา ไม่ใช่ขึ้นก้อนหินมากัดพี่อีกล่ะ <laughs> อย่าว่าแต่ขึ้นก้อนหินเลยพี่จะตกไปให้มันกัดไหมเนี่ย นี่แน่ ก็สำหรับเจ้าแรปเตอร์นะครับก็น่าจะยิงไม่กี่นัดนะครับมันก็น่าจะหลับนะ ดูทรงนะครับเพราะว่าปืนพิการอะ damage แรงมาก ทำค่าสลบได้แรงฮะพี่ว่าดอกเดียวมันก็หลับแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยแล้วไปกัด เอ้า ใครอะไรกับพี่วะ เฮ้ย ดีนะมันเมายา นี่ ล่วงลงไปแล้ว ไม่มีใครมายุ่งพี่ใช่ไหมโอเคครับน้องๆสำหรับรอบนี้นะครับพี่การก็จะ เรียกกิฟฟินลงมาก่อน คือเหมือน เนื้อน่องพี่จะอยู่ที่อาเจนนะโอเค อาเจนมานี่แกนี่ทึมพอๆกับไอ้กิฟฟินเลยแล้วจะแกจะไปบินติดบ้านทำไมวะก็จะโอ้โหไม่เข้าใจนะมึงก็บินมานี่ดิไม่เห็นทางออกหรือไงวะอาเจนถามจริง ไม่เห็นไงไปบินติดบ้านนะก็ถามหน่อย ฮะ ไอ้ดีโอเคครับน้อง เอาเฮ้ยเนื้อน่องพี่หายว่ะ โอ้ยเนื้อน่องหายไปหมดเลยครับน้องๆโอเคไม่เป็นไรครับเนื้อน่องหายไปนะครับก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่การจะรีนะครับ status นะตัวนี้ต้อง damage มากกว่า800นะครับท่านผู้ชมครับก็วิธีการรีของพี่การนะครับก็ใช้สูตรเดียวกับเจ้ากีก้าเลยแต่ตอนนี้นะครับเราจะรีนะครับก่อนจับนะครับก็คือเราจะรีหา damage นะครับจากตัวแม่นะครับที่โหดๆก่อนเนาะ ก็ให้เรานะครับ save ก่อนที่จะใส่เนื้อนะครับ วิธีการรีนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวแบบนี้เลย โอเค เราใส่เนื้อเข้าไปนะครับ แล้วก็รอ 33 มาดูกัน พี่การจะเอามากกว่า 800 เอ้ย นี่เลย 849 เท่านี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับน้องๆ โอเค เราได้เพศเมียนะครับ damage โหดๆมาแล้วก็ไปพาเขาไปผสมพันธุ์กันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่า amber จะไม่พอด้วยนะครับน้องๆ เอาละหมายเป็นไร นี่นะครับน้องๆ เราก็พาเขานะครับ มาปล่อยที่บ้านแบบนี้เลย โอ้โห ก็สำหรับ EP นี้นะครับ พี่การก็หมดเวลาแล้วน้องๆ <laughs> EP นี้พี่การก็ขอจับไว้อย่างเดียวก่อนนะครับน้องๆ ก็ จับ raptor ไว้ก่อนเนาะก็ไอเรื่องผสมพันธุ์น่ะคงจะต้องเป็น EP หน้าแล้วนะครับน้องรักของพี่แต่ก็ โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวบ้านแตกบ้าเอ้ยไปกด follow โอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้นะครับพี่การก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็จับได้แล้วนะครับสำหรับเจ้า raptor เนาะนี่เพศเมียก็ damage โหดหน่อยนะครับก็เลือดอยู่ที่ 4,100 นะครับส่วน damage นะครับอยู่ที่ 849 เลยนะครับบอกเลยว่า damage โหดมาก ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเพศผู้นะครับ damage อยู่ที่ 700 นะครับ 24 นะครับแต่ว่าน้ำหนักเยอะกว่านะครับน้ำหนักอยู่ที่ 400 นะครับแต่เลือดอะน้อยกว่าตัวเมียนะครับก็คือตัวเมียน่ะ damage และเลือดสูงมากแต่น้ำหนักเบานะครับส่วนตัวผู้นะครับก็ ตึงกว่าตัวเมียเยอะเลยนะครับตัวผู้นะ เหมือนสีตัวผู้จะเรืองแสงชัดกว่าด้วยน้องๆดูดิ เออว่ะสีตัวผู้ชัดกว่านะฮะบอกเรืองแสงจำกว่า <laughs> โอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับพี่การก็ต้องขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับที่อยู่นะครับเป็นเพื่อนพี่การนะครับจนจบคลิปเลยนะครับอาจจะเจอความวุ่นวายนะครับระดับ epic เลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับเพราะสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยว EP หน้าเราค่อยมาผสม raptor กันนะครับเพราะว่าพี่การต้องไปปั๊ม amber ก่อนนะครับ EP นี้ที่ไม่ผสมก็นี่เลยอย่างที่น้องๆเห็นครับ amber หมดครับท่านผู้ชม <laughs> amber ไม่พอซื้อฟีโรโมนนะครับโอเคแล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องรักของพี่บ๊ายบายหมดและความวุ่นวายใน EP นี้ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ